จากรายงานพิเศษนะคะมาต่อกันที่สวทช ค่ะ สวทช ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลเครือข่ายพันธมิตร 5 องค์กรชั้นนำ เปิดหลักสูตรด้าน Cloud Computing ปี 2 เร่งสร้างบุคลากรไทยมุ่งยกระดับสู่การเป็นหนึ่งในอาเซียนค่ะ นายทวีศักดิ์ กออนันตกุล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช กล่าวว่า โลกทุกวันนี้กำลังเปลี่ยนถ่ายในยุคของเทคโนโลยีคลาวด์เป็นเทคโนโลยีสำหรับโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังพัฒนาในหลายประเทศ เป็นการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกด้านไอทีเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนางานด้านไอทีและมีประสิทธิภาพมากกว่าระบบเก่า มีความคงตัว มั่นคง และใช้ต้นทุนน้อย สามารถให้บริการลูกค้าได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังเก็บข้อมูลจำนวนมาก เรียกใช้ซอฟต์แวร์เฉพาะส่วนที่ต้องการใช้งานด้านธุรกิจซื้อขาย ด้านบริการต่างๆ เช่น ธนาคาร ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
การใช้ Azure Pacific แล้วเนี่ย ภาคพื้นนี้เองยกเว้นญี่ปุ่นนะคะ
ในชีวิตปัจจุบันนะครับมีผู้ใช้ IT แบบใหม่ค่อนข้างเยอะ เมื่อก่อนเราใช้ PC ตั้งโต๊ะหรือใช้แล็ปท็อป แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ประเภทแท็บเล็ตประเภทโทรศัพท์สมาร์ทโฟน เพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากมายนะครับเผลอๆจำนวนคนที่ใช้อยู่ในเมืองไทยเองก็ถึง 30 ล้านคน เพราะฉะนั้นการสร้างระบบ IT นะฮะที่จะเป็นบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของบริษัทหรือเป็นของส่วนราชการเนี่ยมันจะยากขึ้นกว่าเดิมทำแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ผล เช่นระบบมันอาจจะไม่ได้ เปอร์เซ็นต์การบริการที่ดีนะครับล้มบ่อยๆ หรือเวลาเกิด ภัยพิบัติ หรือเกิดเหตุจราจร เครื่องมันก็จะดาวน์ไปนานหน่อย เทคโนโลยีระบบคลาวด์นี่นะครับเราสามารถออกแบบ ให้มีความทนทานต่อสภาพพวกนี้ได้ หรือถ้าเกิดปัญหาร้ายแรงเนี่ยก็สามารถเปิดระบบสำรองขึ้นมาได้ในเวลาที่ค่อนข้างสั้น หน่วยราชการบางหน่วยนี่นะครับ ก็งานก็ปกติ แต่พอถึงบางเดือนเนี่ยงานเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่าของปกติ คงไม่มีเงินไปซื้อเครื่อง แต่ถ้าหากว่าใช้ระบบคลาวด์เนี่ยเราสามารถใช้ทรัพยากรขนาดใหญ่ ในระยะสั้นเป็นการชั่วคราวจากผู้ให้บริการ ซึ่งก็ไปดึงมาจาก ทรัพยากรส่วนที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับโลกเนี่ยเดินทางเข้าสู่ระบบคลาวด์เรียบร้อยแล้วคำถามคือประเทศไทยพร้อมแค่ไหนที่จะมีบุคลากรที่ดูแลระบบคลาวด์ได้ครับ
ผู้อำนวยการสวทช กล่าวเพิ่มเติมว่า ปัจจุบันความต้องการและการตื่นตัวของการพัฒนาบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านคลาวด์ทั่วโลกมีจำนวนเพิ่มขึ้นสำหรับประเทศไทยจัดเป็นอันดับสูงสุดใน 8 ประเทศเอเชียแปซิฟิก ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ทางภาครัฐ เอกชน และมหาวิทยาลัยภายในประเทศ ควรสร้างความร่วมมือในการพัฒนาบุคลากรไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านคลาวด์เพื่อป้องกันการไหลของแรงงานที่มีทักษะทางด้านคลาวด์เข้าสู่ประเทศ จึงเร่งเปิดอบรมหลักสูตร Certificate for Cloud Specialist ในรุ่นที่ 2 นอกจากนี้ยังได้ให้ทุนสนับสนุนภาครัฐอีก 10 ทุน เพื่อให้เกิดความพร้อมก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 อีกด้วย
คลาวตอนนี้เนี่ย เหมือนกับเมื่อ100 ปี ความเป็นมาของหลักสูตร Certificate for Cloud Specialist เนี่ยนะครับ ก็เกิดจากการที่ สวทช ซิป้า แล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย มีความ เห็นว่าความจำเป็นของการสร้างบุคลากรทางด้านคลาวด์นี้สำคัญมาก จึงร่วมกันร่างหลักสูตรขึ้นมา แล้วก็ได้เชิญให้บริษัทที่มีทรัพยากร แล้วก็เป็นเจ้าของเทคโนโลยีต่างๆ มาร่วมครับ ขณะนี้เนี่ยก็ถือว่าเราได้เปิดมาแล้ว1หลักสูตรนะครับ ยังเรียนไม่จบ แต่ว่าความต้องการนั้นมีค่อนข้างเยอะ ก็จึงเปิดหลักสูตรที่2ขึ้นมานะครับ พร้อมที่จะเริ่มดำเนินการได้ในเดือนพฤษภาคม แล้วก็ในหลักสูตรนี้เนี่ยก็คงจะรับได้ประมาณ 25-30 คน
ทางด้านรองศาสตราจารย์ ดร.เจริญศรีมิตรพานนท์ คณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยว่า ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านคลาวด์ทำให้รูปแบบของการพัฒนาและการใช้งานซอฟต์แวร์ต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งสร้างผู้เชี่ยวชาญด้านคลาวด์คอมพิวติ้งให้มากขึ้น ซึ่งหลังจากที่เปิดหลักสูตรรุ่นที่ 1 เมื่อกลางปี 2556 ที่ผ่านมา พบว่าผู้เรียนมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น ขณะที่มหาวิทยาลัยชั้นนำจากต่างประเทศกว่า 50 มหาวิทยาลัย ได้เปิดหลักสูตรนี้พร้อมกันเมื่อปี 2556 ทำให้ประเทศไทยยิ่งที่จะต้องเร่งสร้างผู้เชี่ยวชาญด้านคลาวด์คอมพิวติ้งอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
ชั้นนำทางด้าน
ใหญ่เหมือนธนาคารอย่างที่ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์พูดนะครับ อันนี้ก็จะเอาของประเทศไทยมันก่อให้เกิด ความต้องการที่
ที่ 50 กว่ามหาวิทยาลัยทั่วโลกที่เขาเปิดเนี่ยเขาก็คือเปิดพร้อมกันกับเรานะคะก็คือเปิดในปีประมาณ 2013 หรือปีที่แล้ว ซึ่งเราเริ่ม specialist รุ่นที่ 1 นะคะก็ตรงนี้เนี่ยเราขาดแคลนมากนะคะแล้วเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยที่จะต้องผลิตนะคะบุคลากรที่จะมารองรับ แต่ว่าบุคลากรอันนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่บุคลากรอย่างการสอนหรือการฝึกนักศึกษาระดับปริญญาตรี แต่ว่าเป็นการต่อยอดของบุคลากรที่ทำงานอยู่ในองค์กร เพื่อให้เขาเนี่ยไปปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารจัดการเทคโนโลยีขององค์กรที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต่างกันอยู่ขาดมากนะคะแล้วก็ยังจะต้องทำผลิตอีกเยอะมากนะคะก็ทางมหาวิทยาลัยเองก็ได้เล็งเห็นเรื่องนี้นะคะขณะนี้ก็มีการจัดกิจกรรมเสริมอย่างอื่น อย่างเช่นมีการจัดเรื่องของสัมมนานะคะจัดเรื่องของการอบรมระยะสั้นเพิ่มเติมให้นะคะก็เข้าใจว่าจากวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คงจะได้หารือกันแล้วก็มีการปรับเรื่องของรูปแบบเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหลากหลายพอสมควรนะคะรุ่นแรกเนี่ยผู้เข้าอบรมเนี่ยเขา ดีมากค่ะ คือการตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยนะคะเท่าที่ได้มีการดูติดตามกันดูนะคะอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาได้รับความรู้มากนะคะแล้วก็ได้มีการปฏิบัติมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้เกิดเครือข่ายก็คือว่าทุกคนเนี่ยเป็นผู้ที่ทำงานในองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยมาระยะเวลาหนึ่งนะคะก็มาทำความรู้จักกันได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันเนี่ยสูงมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยค่ะก็จะพาไปดูงานกันนะคะก็คิดว่าจะไปกันที่ประเทศสิงคโปร์นะคะจะไปดูของทางบริษัทชั้นนำของทางโน้นนะคะว่าคลาวด์ของเขาเป็นอย่างไรนะคะก็คงขอฝากนะคะว่าหลักสูตรนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหลักสูตรที่สำคัญมากนะคะก็คงจะต้องช่วยกันนะคะให้มีการพัฒนาในด้านนี้นะคะเพื่อให้คณะทางบุคลากรทางด้านนี้เนี่ยแล้วก็ประเทศของเราเนี่ยมีขีดความสามารถในเรื่องนี้กัน นะคะ
การเปิดหลักสูตรรุ่นที่ 2 นี้ มหาวิทยาลัยมหิดล มีความพร้อมด้านบุคลากรที่จะมาสอน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัย ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทชั้นนำจากเดลและ Microsoft และวิทยากรจากต่างประเทศ เพื่อสร้างให้คนไทยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคลาวด์ระดับประเทศและภูมิภาค การสร้างบุคลากรครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับบริษัทด้านไอทีในทุกระดับ เนื่องจากในอนาคต ตลาดด้านคลาวด์จะเติบโตเป็นอย่างมาก ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องเพิ่มบุคลากรด้านนี้ให้มากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับหลักสูตร Certificate for Cloud Specialist รุ่นที่ 2 นี้จะเป็นการเรียนแบบ 2 ภาษา เพื่อช่วยลดอุปสรรคด้านภาษาลงในระดับหนึ่ง โดยเนื้อหายังคงเข้มข้น ใช้เวลาเรียนกระชับมากขึ้นเพียง 9 เดือน และจะเพิ่มการเรียนแลบพร้อมทั้งศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ สำหรับผู้ที่สนใจค่ะ เปิดรับแล้วนะคะ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง 30 ท่านเท่านั้นค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้ที่ call center คุณจรัสศรีปักกัตตัง หมายเลขโทรศัพท์ 02-354-4333 และ 087-553-6082 หรือที่เว็บไซต์ค่ะ www.nstdaacademy.com/cloudhrd ค่ะ
ก็รุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะรับได้ถึง 30 กว่านะคะ 35 คนนะคะถึง 40 คนนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของห้องแลบที่ใช้นะคะ ก็ในเรื่องของตัวหลักสูตรเนี่ยนะคะเป็นหลักสูตรที่มีองค์ความรู้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ 5 ส่วนที่สำคัญมากนะคะ ก็คือองค์ความรู้ในด้านของ Cloud Architecture หรือสถาปัตยกรรมของ Cloud แล้วก็เรื่องของทางด้านของเทคโนโลยี Cloud โมเดลรูปแบบของ Cloud Service หรือการบริการ Cloud นะคะแล้วก็เรื่องของ Security นะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยคือการบริหารจัดการเกี่ยวกับ Resource ของตัว Cloud นะคะอันนี้ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเรื่องของเวลาเรียนนะคะให้สั้นลงไปอีกนะคะก็เหลือเป็น 9 เดือน เพราะว่าเรียนจริงๆเนี่ยแค่ 2 วันก็คือวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ นะคะวิทยากรนี่เรียกว่าสุดยอดเลยนะคะเพราะว่าส่วนที่1เลยเนี่ยก็คือคณาจารย์จากคณะ ICT มหาวิทยาลัยมหิดลเองซึ่งคณาจารย์ของเราเนี่ยก็จะมีถึง 7-8 ท่านนะคะซึ่งจบเป็นปริญญาเอกทั้งหมดนะคะจากต่างประเทศนะคะแล้วก็กลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวิทยากรนะคะจากคู่ความร่วมมือทั้งหมดนะคะก็อย่างที่ได้เห็นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางสรอนะคะ ทาง Dell ทาง Microsoft นะคะแล้วก็รวมถึงทาง VMware นะคะซึ่งเขาเข้ามาร่วมกับเรานะคะเพราะฉะนั้นวิทยากรนี่เรียกว่าสุดยอดที่สำคัญเนี่ยก็คือจะได้เรื่องของประสบการณ์จากวิทยากรนะคะที่มาจากทางภาคเอกชนนะคะอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าดีมากสวทช.เองเนี่ยก็จะมีวิทยากรอยู่กลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะคะซึ่งก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกันกับเราด้วยในรุ่นที่2เนี่ยนะคะเราก็จะเสริมเรื่องเกี่ยวกับตัว lab นะคะหรือการฝึกปฏิบัติเนี่ยให้เข้มข้นมากขึ้นตัวองค์ความรู้ทางด้านทฤษฎีเนี่ยอย่างไรเนี่ยก็จะต้องเรียนเพราะว่าในด้านทฤษฎีนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต่อยอดในเรื่องของความคิดในหลายๆส่วนนะคะอันนี้ที่ครั้งนี้เนี่ยก็คือจะมีการปรับในเรื่องของ lab มากผนวกกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสอบใบ Certificate แล้วก็ทางสรอหรือสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ยังจะสนับสนุนทุนนะคะให้กับ หน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะคะถึง10 ทุนเพื่อเข้ามาเรียนแล้วก็มาสอบด้วยเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนที่สำคัญมาค่าใช้จ่ายไม่ต่างกันนะคะก็ยังคงค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะคะก็คือหลักสูตรนี้เนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 200,000 บาทนะคะซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเป็นค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าที่อื่นมากๆนะคะแล้วแต่ก็ในเมืองไทยเองก็ยังไม่มีหลักสูตรที่เต็มรูปแบบอย่างของเราอะนะคะก็เป็นหลักสูตรเดียวนะคะที่เปิดขึ้นมาซึ่งถ้าเทียบเคียงแล้วเนี่ยก็ต้องเทียบเคียงกับหลักสูตรของมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกอะค่ะ